วิถีชีวิตตำรวจก็แค่นี้ให้ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด ตั้งแต่เป็นเสมียนมาแล้วตั้งแต่เป็นเสมียนมาในอำเภอท่านกับท่านผู้ว่าก็ใช้ไปฟาดเขาเรื่อยนะแต่พอมาเป็นตำรวจปุ๊บเนี่ย วิสามัญศพแรกนี่ไม่ใช่ ไอ้เสือไหวที่ลาดยาวนะเขาก็ขอร้องให้ไปตามจับอดีตสส จังหวัดลำพูนท่านหนึ่งชื่อนายสมบูรณ์ซึ่งโกงเงินพวกสมาคมลำไยชาวบ้านนะเอาเงินไปหลายสิบล้านสมัยนั้นนะและหนีไปอยู่ไหนไม่รู้ตำรวจตามจับไม่ได้เขาให้ลุงตามลุงก็เดินทางไปทางภาคอีสานจังหวัดสกลนครหนีไปอยู่สกลนคร เราไปดักไปรษณีย์ได้ไงดักไปรษณีย์ได้มันก็เขียน จดหมายไปหาลูกมันก็ไปตามนายสมบูรณ์และรถยนต์ส่วนตัวก็ไม่มีเงินนะ นั่งรถโดยสารประจำทางไปนั่งรถโดยสารประจำทางไปตอนนี้ลุงใส่สร้อยไงเมื่อก่อนเนี่ยใส่สร้อยทอง5 บาทพระเลี่ยมทองหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมเนี่ยนะหลวงพ่อแพร ในคอเนี่ยแล้วพกปืนจะพกปืน2 กระบอก357กระบอก11กระบอกหนึ่งแล้วมีกระเป๋าปิดแล้วก็นั่งหลับเมื่อก่อนยังไม่พกมีดนั่งหลับหนูรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในรถอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันปล้นรถเราก็นั่งหลับไปรถไอ้99อ่ะมันร้อนอ่ะ มันปล้นรถหรอกปล้นมันก็เอาปืนจี้หัวคนขับคนหนึ่งและอีก2 คนก็เดินเก็บของมา แล้วพอถึงลุงนะ มาเอาปืนจี้เลย ปืนจี้แล้วถอดสร้อยไปเลย เราก็ครับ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 ก็ทำเป็นกลัวเลยพอปล้นลุงเสร็จลุงจะนั่งเกือบประตูหลังประตูขึ้นเนี่ยมันจะมี2 อันประตูหลังมันก็เอาสร้อยลุงไป5 บาทถอดไปเลยพระเลี่ยมทอง3 องค์คนอื่นมันก็เก็บเรียบร้อยแล้วมันก็บังคับให้จอดรถข้างทาง ให้คนขับจอดรถคนขับจอดรถมันก็โดดลงข้างหน้า2 คนข้างหลังคนหนึ่ง ลุงก็เลยตามยิงเลยป๊กป๊กยิงไป2 นัดตายคาที่อยู่ตรงนั้นอีก2 คนข้างหน้านี่ คือโผล่ไปยิงเงี้ยโผล่จากประตูหลังไปยิงปุ้งปุ้ง2 นัดนะ ไอ้2 คนข้างหน้าวิ่งลงป่าข้างทางหนีไปได้ ลุงก็ ไปเอาสร้อยมา ไปค้นตัวมันอะเอาสร้อยมาเอ้าของใครมั่งมาดู ชาวบ้านเขาลงจากรถมาเอาของคืนมาบอกยังเหลืออีก2 คนบอกเดี๋ยวผมตามไอ้2 คน ลุงก็เลยตามไอ้2 คนไป ตามไปแต่ตามไม่ทันหรอกแล้วก็ไม่กลับมาที่เกิดเหตุเลยนะ <laughs> เพราะทำไมวะ ยิงมันข้างหลังไงพอมันลงรถแล้วลุงก็ยิงข้างหลังเลยถ้าวิสามัญเนี่ยกรณีจะวิสามัญได้นี่คือ ต้องเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตและไม่สามารถหลีกหนีได้พ้นแต่ลุงถือกติว่า ติดคุกดีกว่าตายเสียเงินดีกว่าติดคุกก็มึงเอาสร้อยกูไปไอ้เหี้ยแล้วมึงปล้นเขาลุงก็ยิงเลยนะ ยิงเสร็จก็ทำท่าตามไอ้2 คนไป แล้วลุงก็หนีเลย หนีแล้วย้อนไปโบกรถขึ้นไปอีก เดินทางไปจับนายสมบูรณ์ได้ท้องที่เกิดเหตุเป็นท้องที่อะไรยังไม่รู้เลยนะ <laughs> เพราะ มันก็ตายอยู่ข้างทางอ่ะรถก็จอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะลุงก็ไม่กลับมาพวกเขาก็จะรอว่าลุงจะกลับมาเปล่าลุงก็ไม่กลับโบกรถคันอื่นต่อไปไปตามจับนายสมบูรณ์ได้เป็นอดีตสสจังหวัดลำพูนแต่ปรากฏสภาพที่ไปอยู่เนี่ยไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นอดีตสสเขาไปเช่าห้องแถวอยู่เดือนละ150 บาท ห้องแถว99แล้วทำง่ามกงง่ามหนังสติ๊กขาย
อืม
ลุงก็ไปแสดงตัวว่าพี่บูลผมมาตามตัวนะมีหมายจับนะคดีฉ้อโกงประชาชนนะก็เอานายสมบูรณ์เนี่ยกลับมา มาก็มารถโดยสารนะเวลานั่งก็จะให้ ขากลับเนี่ยมารถโดยสารอีก ให้ลุงสมบูรณ์นั่งทางนี้นั่งติดแล้วลุงก็นั่งประกบอย่างนี้ปืนแทนที่จะพกเอวนี้ก็มาพกด้านซ้ายอีกอันก็ใส่กระเป๋าเขาไว้แกไม่สู้เราหรอกแต่ก็ระวังตัวแต่นี้ไม่ใส่สร้อยเลย ไม่ใส่สร้อยแล้วสร้อยเอาเก็บกระเป๋าแล้วเดี๋ยวกลัวโดนปล้นอีกขากลับโอ้โหมันขับรถแบบบ้าดีเดือดเลย ขับเร็วแซงซ้ายแซงขวาเราก็บอกพี่ขับเบาๆหน่อยมันก็ไม่เบา ผลที่สุดมันแซงเขาไม่พ้น10 ล้อสวนมา มันก็ลงไปข้างทางข้างขวาแล้วไปชนในถนนที่จะขึ้นมา ปุ้งรถหมุนเลยเราก็บอกไอ้บูนเรียกอ้ายคือคำว่าอ้ายนี่คือพี่ภาษาเหนือเขาเรียกอ้ายไอ้บูนกอดเบาะลุงก็กอดเบาะ ก็ คนตาย10 กว่าคน ไอ้คนนั่งข้างๆลุงนี่หัวเละเลยแต่เราไม่เป็นไรเพราะกอดเบาะ กอดเบาะไอ้บูนก็กอดเบาะเลยไขกุญแจมือที่ไอ้บูนไม่ไขไม่ใส่พี่แล้วเพราะกอดเบาะไม่ถนัดคือเราใส่กุญแจมือเขาแล้วเขาก็เอาผ้าพันเขาไว้ไม่ให้คนเห็น เขากอดเบาะไม่ถนัดเขาก็เกือบตายก็เลยไม่ใส่กุญแจมือ เอากุญแจมือไปใส่คนขับ ไอ้คนขับบ้าเนี่ยที่มันขับ ปรากฏว่าขามันเละเลยนะคนขับ ขามันหักสองท่อนเนี่ย
ครับ
มันก็บอกว่าเอาผมส่งโรงพยาบาลหน่อยส่งไอ้เหี้ยมึงทำคนเขาตายตั้ง10 กว่าคนลุงเลยใส่กุญแจมือไอ้คนขับติดอะไอ้ ตรงมือจับที่มันจะขึ้นมาตรงที่คนขับให้มันตายคาที่ตรงนั้นก็ตายเลยบอกกลัวคนขับหลบหนีคนเขาก็บอกมันจะหนีได้ไงขามันหักเละไปสองข้างมันก็สมควรตายเขาตายตั้ง11 คนเด็กนั่งข้างๆลุงเนี่ยหัวเละเลยมาโอ้ยบอกไอ้บูนเอ้ยไอ้ห่าผมปล่อยพี่หนีไปดีกว่าว่าลำบากลำบนกันเหลือเกินพอกลับมามันก็เอากลับไปที่จังหวัดลำพูนมันก็ไม่มีเงินที่จะไปใช้จ่ายเขา แต่ไม่เอ่ยนามสกุลเขานะผมจำได้ว่านามสกุลเขาอะไรนะดูคนขนาดขึ้นเป็นอดีตสสนะนั่นคือวิสามัญศพแรก แต่ไม่เป็นคดีหลบ เพราะว่าพอศพที่สองก็เป็นไอ้ไหวไอ้เสือไหว
สวย
ที่ว่ายิงลุงตั้งแต่สมัยปี18ตอนนั้นลุงยังเป็นเสมียนอยู่แล้วก็เสือดินเสือไหวมันจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่เชิญนายอำเภอเชิญผู้กองไปอะไรไปนายอำเภอท่านไม่ไปก็ห้ามลุงไม่ให้ไปยึดปืนยาวลุงแล้วก็ผู้กองร้อยตำรวจเอกชลอพึ่งวุฒิเป็นผู้บังคับกอง สถานีตำรวจภูธรอำเภอวัดสิงห์ ก็พาร้อยตำรวจเอกโชคไปร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เก้าเกตร้อยตำรวจตรียงยุทธชูสรานนท์เอากำลังไปเกือบ30 คนเลยไปล้อมบ้านก็พระกำลังสวดเลยพระ9 องค์กำลังสวดเลย ตำรวจก็ไม่กล้ายิงเข้าไปเป็นพระครูเจ้าคณะตำบลเสียชีวิตและไอ้พวกไอ้ไหวนี่ก็หนีเสือไหวเสือดินนี่ก็หนีเสือดินนี่เป็นพี่ชายของกำนันด้วยนะหนีลุงก็ไปตามร้อยเอกสุวิทย์ว่าให้ไปดูที่เกิดเหตุเพราะอยากจะไปช่วยเขาเขายิงปะทะกันมาระหว่างที่ไปข้างทางสารวัตรสุวิทย์ก็ถ่วงเวลาแกล้งปวดท้องมั่งหิวมั่งง่วงนอนมั่งไอ้พวกนี้ก็โผล่ป่าข้างทางมาสารวัตรสุวิทย์ถามว่าใครอย่างเงี้ยมันก็ยิงกาดยิงเลยเพราะแกแต่งเครื่องแบบตำรวจพระกมาเขียนปุงอันปืนก็ไม่มี ลุงมีปืน11กระบอกปืนหลวงสมัยนั้นอายุ18ปีนะแต่ว่าลุงเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบเสมียนมีแค่2คนลุงรับผิดชอบปืนอำเภอปืนอำเภอมี30กระบอกปืนคบายปืนคบิน M1 M2 ปืนทอมสันปืนสเตนปืนแมทเสนปืน M3 ปืนลูกซองปืน11ปืนไม่อยากจะเบิกอะไรก็ได้แต่ก็เบิก11 มมแล้วลุงจะยิงปืนแม่นลุงก็ยิงต่อสู้ไปแต่ไม่เห็นตัวนะเอาเสียงปืนขู่ว่าปุ้ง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 เพราะสารวัตรสุวิทย์เห็นเนี่ยร้านมันบังก็แค้นมันไอ้เหี้ยมายิงเราพอมาเป็นตำรวจก็ตามไปล้อมจับไอ้เสือไหวเนี่ยล้อมจับเสือไหวตอนไปล้อมจับเสือไหวไปขอความร่วมมือจากท่านพันตำรวจตรีเกลิกกัลยาณมิตรสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอลาดยาวนะแล้วก็จะไปบุกล้อมมันท่านก็ให้เดินไปตั้งแต่ตี 2อะอาศัยแสงเดือนเดินไปพอเดินไปล้อมลุงก็จะไม่เข้าเพราะจ่าดิเรกสอนเขาไว้ว่าถ้าเข้าต้องไม่ให้มันรู้ถ้ารู้อย่าไปเข้า หมามันเห่าอ่ะฮุ้ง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 เฮ้ยมันรู้แล้วก็ลุงก็ไม่เข้าก็หมอบคู่กับท่านสารวัตรใหญ่ปรากฏสารวัตรใหญ่ท่านบอกปวดอึ <laughs> สไตล์เดียวกับท่านสุวิทย์เลยมาเนี่ยรุ่นโบราณท่านร้อยเอกสุวิทย์นี่รุ่นเดียวกับท่านพลเอกเปรมนะนักเรียนในร้อยตำรวจ นักเรียนในร้อยตำรวจ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกับท่านพลเอกเปรม ท่านเกลิกท่านรุ่นไหนก็ไม่รู้นะท่านเป็นมือปราบอ่ะท่านก็ใจถึงนะไปเองพาไป ท่านดันบอกปวดอึอีก ไอเราก็เอ้ยเดี๋ยวรอนายอึเสร็จก่อนเขาบอกจะรอทำเหี้ยอะไรแล้วตบหลังปักเข้าไปบุกลุงก็ชาร์จขึ้นไปเลยกับปืน357นั่นแหละมันกลางมุ้งสามหลังทำไมมันกลางมุ้งสามหลังหนูรู้ไหมเวลาคนจะไปแอบยิงมันจะได้ยิงไม่ถูกมาอยู่มุ้งหลังไหนอะนะแต่พ่อมันเนี่ยก็เป็นเสือพ่อมันก็มีหมายจับด้วยพ่อมันก็เป็นเสือไอ้ไหวนี่ก็เป็นเสือแล้วมันก็กางหลอกไว้อีกมุ้งเพื่อจะให้คนไปแอบยิงมันเนี่ยไม่รู้ว่ามุ้งไหน ลุงก็วิ่งชาร์จไปมุ้งหนึ่งเลย มุ้งหนึ่งปรากฏ มันตรงนี้หลังหนึ่งตรงนี้หลังตรงนี้หลังวิ่งไปมุ้งนี้ มุ้งสายมุ้งขาดมันก็ตีนฟ้าสางแหละมันเอาปืน11ทิ่มเข้ามาจะยิงเราแต่ว่าตีนเราก็เหยียบมุ้งทำให้กดปืนลงไปก็ยิงใส่ไปเลย5 นัดตึ๊ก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 เข้าไป แต่ไอ้ไหวนี่มันฉลาด มันทำที่นอนมันเป็นกระดานแผ่นเดียวแล้วมันมีตัวล็อกสองอันเนี่ยพอมันถีบข้างนี้ปุ๊บหมุนปิ๊บลงไปเลยอยู่ข้างล่างเลย แล้วลงหลุมที่มันขุดข้างล่างอ่ะเป็นช่องเป็นโพรงไปจะไปโดนไอ้สิบตำรวจโทพยับตายหาปุ๊บไอ้ยับก็หลบทางนี้มาทางด้านลุงลุงยิงไปมันทะลุกระดานไปเนี่ยอันนั้นศพที่สองคราวนี้ก็มาเรื่อยเลย มาเนี่ยนะหลังจากย้ายไปปีตอนอยู่กำลังพลก็มีแค่นี้นะแค่2ศพนี่นะพอตอนนั้นไปเรียนปริญญาโทเรียนปริญญาโทที่มหิดลจบแล้วเขาก็ไม่ให้ปรับวุฒิก็กะปรับวุฒิจะได้ร้อยตำรวจเอกเลยเร็วก็โดนตั้งกรรมการหาว่าเป็นอดีตผอ.ค.พัวพันสนิทกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สงสัยจะเป็นผอ.ค.เปล่าจบปริญญาโทปรับวุฒิก็ไม่ได้ต้องมาทำเรื่องเป็นลาเรียนแล้วก็เตะฝุ่นอยู่2 ปีอ่ะไม่ได้ทำอะไรอ่ะเตะฝุ่นก็เลยลงไปใต้ ไปอยู่ประดังเบซา ประดังเบซาเทือกเขาบูโดเนี่ยก็จะไปสนิทกับไอ้มะตอเฮซือแม แล้วก็ไอ้ดิ้งอ่ะ ดิ้งที่อยู่ประดังเบซาเนี่ยนะ เขาเป็นมุสลิมแต่ว่าลุงอบอุ่นใจนะไปอยู่เนี่ย เขาจะนิสัยดี นะเขาถือศีลอดลุงก็ถือศีลอดกับเขาด้วยก็ไปสนิทกับไอ้ดิ้งอ่ะน้องดิ้งอ่ะนะ ชื่อจริงอะไรจำไม่ได้แต่จำได้มะตอเฮเนี่ยเป็นพี่เมียไอ้ดิ้งอ่ะไปมีห้องแถวด้วยนะ <laughs> ห้องแถวที่ประดังเบซานะ เมื่อก่อนมันยังไม่ได้ทำกำแพงแล้วพอเริ่มวิสามัญเยอะก็ จะไปอยู่ลพบุรีปี 2528 ก็ย้ายไปอยู่ชัยบาดาลลพบุรีตรงนั้นไม่เรียกวิสามัญนะคือเรียกว่ายิงโจรอย่างเดียวใช้คำว่ายิงโจรอย่างเดียวเขาจะมี ลพบุรีนี่จะเป็นเมืองที่ลองไปฟังนะในคลิปรู้สึกจะมีนะโคกสำโรงเนี่ยโคกสำโรงชัยบาดาล ท่าหลวงมันเป็นโจรทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเลยผู้หญิงยังเป็นหัวหน้าโจรตำรวจก็ใช้วิธียิงกันอย่างเดียวเป็นเหมือนกับบ้านป่าเมืองเถื่อนคนก็จะกำลังจะไปบุกรุกทำไร่กันก็จะไปฟันป่าฟันอะไรพอที่เตียนแล้วจะปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลัง มันก็จะมายิง เอาที่รถไถเอาไปไถมันก็มาจับที่เอารถไถไปเรียกค่าไถ่ นะ ปืน M16 มันก็มีปืนอาก้าก็มีนะครับตำรวจเก่าๆจะเก่งท่านพันตำรวจโทชูชาติสุขประเสริฐเป็นมือปราบใหญ่เลยท่านไปเกษียณเป็นผู้บังคับการสิงห์บุรีเป็นลูกศิษย์ท่านเยื้อนประภาวัฒน์นะท่านชูชาติสุขประเสริฐก็เป็นเจ้านายลุงเนี่ยที่สอนวิชาตำรวจให้หลายๆอย่างและท่านดุนะเล่าเรื่องท่านชูชาติเนี่ยนะถ้าโจรไปปล้นบ้านเขาแล้วจับตัวไปเรียกค่าไถ่เนี่ยท่านก็จะพาลุงเนี่ยไปปล้นบ้านมัน <laughs> แล้วจับมันมาคือตาต่อตาฟันต่อฟันแท้จริงเลยนะฮะลุงไปทำผู้ต้องหาตายทั้งสองคนนะจะโดนแกถีบหลังโดนถีบหลายทีลุงโดนถีบหลายทีเมื่อก่อนใช้ปืน44ไอ้ก็บอกที่ให้ดูนะ6 นิ้วอะลุงจะใช้มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า MTX สารวัตรใหญ่ชูชาติซ้อนท้ายแล้วขับขึ้นเขาชาร์จปรากฏว่าท่านสารวัตรใหญ่หล่นที่มันขึ้นชันเนี่ยนะวื่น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 ขึ้นไปพอไปยิงกระโจนเนี่ยลุงก็ใช้ปืน44ยิง ตุ้มตุ้มมันเสียงมันดังแกก็ถีบโอ้ยปืนเหี้ยอะไรเสียงดังชิบหายเลยมาก็มีอยู่ครั้งเราก็ไป ใช้วิชาอย่างเงี้ยไปจับคนร้ายมาเนี่ยเอามาขยายผลเรียกว่ามาขยายผลเอามายกยอเอามายกยอผูกขาแล้วก็จุ่มน้ำผูกขาจุ่มน้ำไอ้เราก็เอ้ยไอ้ห่าอยากจะสูบบุหรี่ไปขอบุหรี่เขามันเสือกดิ้นยังไงไม่รู้แม่งหล่นตายเลยสองคน
เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะตึงจะตังคึกคังหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็เดินเคียงข้าง จะทำให้จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายที่ร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไม่ได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม รักเธอประเทศไทย สาบานว่าไม่เสียใจ